สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นไลฟ์สดนะครับ สำหรับท่านที่มีเวลานะครับเข้ามาชมพร้อมๆกันไปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่สะดวกก็มาดูย้อนหลังเอาได้นะครับ คลิปนี้ผมจะ ทำการนะครับใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ ถ้าเกิดใครได้เรียน AutoCAD กับผมไปแล้วเนี่ย ต่อไปนี้จะเขียน รูปหรือ ladder ต่อไปนี้ได้นะครับ ผมจะใช้การเขียน AutoCAD ให้เป็น โปรแกรมนะครับ PLC หรือ ladder นะครับ สำหรับท่านที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราสามารถเอาโปรแกรม AutoCAD เนี้ยนะครับ ไปเขียนงานอื่น ๆ ได้นะครับ เช่น งานกล้องวงจรปิด งานระบบสื่อสารนะครับ หรืองานระบบอาคารอื่นครับ ไฟฟ้าประปาแอร์ดับเพลิงก็เอาไปใช้งานได้แน่นอนครับ ถ้าได้จบหลักสูตรของผมแล้วนะครับแต่ลองดูครับ ระหว่างนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ผมจะค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย เราก็เปิดไฟล์เปล่าๆขึ้นมาใช่ไหมครับ จะบอกว่า ผมแนะนำนะครับว่าการเขียน AutoCAD ใหม่ๆ ให้เขียนโดยไม่ต้องสนใจสเกลนะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะ การใช้มือนะครับ การใช้เมาส์นะครับ แล้วก็การใช้คำสั่งแบบจดจำได้นะครับ ไม่ใช่แบบ ไปดูสัญลักษณ์แล้วจิ้มเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ที่นี่ไม่ได้สอนแบบนั้นนะครับเริ่มเลย เปิดมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ไฟล์ก็จะมีตาราง grid อยู่นะครับ ผมปิดนะครับ กด F7 ก็ได้นะครับเรียกว่า grid mode นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เปล่าๆแบบนี้นะครับ สีดำๆนะครับ เริ่มลุยเลย ใช้คำสั่ง L นะครับ ก็จะวาดตัว ladder นะครับ ถ้าเกิดมันมีการ เรียกว่า ไม่ได้ฉากแบบนี้นะครับ เส้นตรงไม่ได้ฉากเรากด F8 นะครับมันจะได้ฉากขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถซูมเมาส์เข้าไปได้แบบนี้นะครับ หรือซูมกลับมาก็ได้เป็น zoom in zoom out นะครับ ผมจะทำตัวสัญลักษณ์ทิ้งไว้นะครับ เหมือนกับว่าเราทำตัวเรียกว่า symbol ไว้นะครับ การ move นะครับ จับตรงกลางแปะนะครับ copy อันนี้ดูให้เป็นแนวทางตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรา สนใจนะครับ ก็ฝึกฝนได้นะครับดูจาก YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มีเวลามาอบรมนะครับอันนี้ถ้าเรามองแล้วมันอาจจะ ดูยาวไปไม่สมส่วนแล้วก็ กดลดลงได้แบบใช่ไหมครับ แต่ว่าด้านซ้ายด้านขวา contact เนี่ยมันควรจะเท่ากันเนาะ เราก็อาจจะใช้แบบนี้ ทำ contact ที่ไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำตัว ladder เมื่อเราได้ contact ชนิด open แล้วแล้วก็มาเป็นชนิด close นะครับ เขียนไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องสเกลนะ ถ้ามันล็อกฉากอยู่ก็กด F8 อีกครั้งหนึ่งก็จะปลดฉาก ตอนนี้ซึ่งเราก็จะดูออกนะครับว่าเป็นชนิด NO กับ NC แล้วใช่ไหมครับ เหลือตัวไหนเอ่ยคอยมันต้องมีคอยด้วยใช่ไหม มันต้องมีตัวคอยด้วยนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็มีแค่นี้พอแล้วนะครับ หรือเราจะใช้ timer counter ด้วยไหม ถ้าอยากจะใช้ก็ timer counter จริงๆ มันมีลักษณะ 2 รูปแบบนะครับ 2 รูปแบบนะครับ มันจะมีลักษณะที่เป็น แนวนอนเรียกว่าเป็นแบบผืนผ้าเล็กๆ อย่างนี้นะครับคำสั่งแบบนี้ในตระกูลพวก Siemens ไม่ใช่ในตระกูลพวก Mitsubishi นะครับ เดลต้าอะไรชอบใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ชอบเป็นแนวตั้งใหญ่ๆแบบนี้ Allen-Bradley นะครับ Siemens อะไรชอบใช้แนวนี้ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวเหมือนกันหมด ก็ไปสร้างเก็บไว้ เมื่อเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าเพื่อให้มันประหยัดเขาก็ใช้ตัวแนวนอน แนวนอนมันก็กินพื้นที่น้อยใช่ไหมครับ เราอาจจะย่อลงก็ได้นะครับ ก็มาเก็บไว้ ก็หลักๆนะครับ timer counter พอแล้วนะครับ เยอะแยะแล้วนะครับ ในการใช้งาน contact NO NC coil แล้วก็ timer counter นะครับ เราอาจจะใช้ ข้อความกำกับลงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่เขียนกันอีกทีหนึ่งขยับตัวหนังสืออีกทีหนึ่งนะครับ ได้ข้อความมาแล้วนะครับ ผมเปิด คอมพิวเตอร์ไปด้วยนะครับ ดูก็ขออนุญาตตอบ inbox ไปด้วย ข้อความนะครับย่อลงนะครับใช้คำสั่ง scale นะ sc 0.5 ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ไม่พอใจลงได้อีก ก็คือที่บอกว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าไม่ต้องสนใจสเกลนะเอาแค่แบบพอสวยงาม ก็เตรียมพร้อมเรื่องของ สัญลักษณ์ทิ้งไว้ก่อนนะครับถ้าสัญลักษณ์เราพร้อมแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ว่าในการเขียนโปรแกรมเป็นยังไงอันนี้เราจะมองในลักษณะว่าเราเป็น คนเขียนแบบ หรือเป็นคนเขียนโปรแกรมสองอย่างนะครับถ้าเกิดเราเป็นคนต้องเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วส่งลูกค้าจริงๆอ่ะก็คือไปเอาจากใน ladder ส่งง่ายกว่านะครับ อันนี้มันจะทำได้แบบ เชิง drawing เชิงแบบมากกว่านะครับแต่ในการเขียนจริงๆเขียนในบน ladder เลยง่ายกว่านะครับ อันนี้แค่จะทำให้ดูว่าเราสามารถเขียนได้ด้วย ซอฟต์แวร์ AutoCAD เท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้ว ladder เขียนบน ladder ง่ายกว่าบน PLC ง่ายกว่านะครับ ไหมก็ จะง่ายๆนะครับอันนี้คืออยากให้เห็นว่ามันสามารถทำได้ทุก ของ แบบทางด้านวิศวกรรมนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นตัว y y คืออะไร output ครับ ซึ่งจะเป็น number address อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็น contact ชนิด NONC ปกติแล้วเราจะไม่เขียนชัดๆนะครับว่า NONC เพราะว่ามันเห็นอยู่แล้วว่าเป็น NONC ยกเว้นคนที่เรียนกับผมนะครับผมจะให้ดู ว่าสัญลักษณ์ NONC ในโปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ยต่อมาจากฮาร์ดแวร์ ชนิด NO หรือ NC ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เอาฮาร์ดแวร์ที่เป็น NO มาเขียน ladder ได้แค่ NO นะถูกไหม ครับ ฮาร์ดแวร์ที่เป็นสวิตช์ NO ก็อาจจะเข้ามาเขียนโปรแกรมเป็นได้ทั้ง NO และ NC หรือสวิตช์ที่เป็น NC นะครับก็สามารถเข้ามาได้ทั้งเป็น NO และ NC ในโปรแกรมนะครับนี่คือเป็นเรื่องที่สับสนกันมากๆเลยนะครับในการเขียนโปรแกรมสำหรับคนที่เข้ามาเรียนใหม่ๆนะครับเขาก็ จะเรียกว่าสับสนแล้วยึดติดอย่างมากนะครับผมใช้เวลา อย่างมากเหมือนกันนะครับในการเริ่มต้นที่ให้คนเนี่ย คลายนะครับคลายสิ่งที่ยึดติดให้หลุดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทาง ฝั่งฮาร์ดแวร์นะครับกับฝั่งซอฟต์แวร์คนละเรื่องกันนะครับแต่มันเกี่ยวเนื่องกันแต่มันคนละเรื่อง ที่เขาบอกว่าเอาวงจร control นะครับตะแคงลงหมุนทวนเข็มอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้โปรแกรม ladder เลยนะครับอันนั้นคือผิดนะครับ ถ้าเราฟังคลิปนี้อยู่อย่าไปบอกใครแบบนั้นนะครับผิดสงสารคนที่เขามาถามนะครับ อย่าแป๊บนะครับมีสายเข้า ครับพี่สวัสดีครับ ครับพี่ผมไลฟ์สดอยู่อ่ะพี่ สอนหนังสืออยู่ครับครับสวัสดีครับพี่ ก็เป็นประมาณนี้ครับ พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วก็เริ่มลุยเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็อันดับแรกเขียนแนวตั้งก่อนปั๊บ ตรงนี้อาจจะดูใหญ่ไปทำไมครับสเกลลงเลยครึ่งหนึ่งง่ายๆครอบทั้งหมดกด base point 0.5 ปึ๊บเล็กลงเลยน่าจะพอได้อยู่นะครับ มาแล้วนะครับก็ จากนั้นเราก็หยิบสัญลักษณ์ไปต่อกันนะครับให้เป็น โปรแกรม LADDER เท่านั้นเองนะครับก็แต่ว่ามันใช้ทักษะอะไรบ้างนะครับการใช้คำสั่งเส้นตรงนะครับ วงกลมการใช้ Object Snap นะครับ ก็หลากหลายนะแต่ว่ามันใช้ได้นะครับง่ายๆไม่ยากมากนะครับ ดูซิมีใครเข้ามาดูบ้างอ๋อมีคนเข้ามาดู2ท่านสวัสดีครับ ถ้าเข้ามาก็ ทักทายกันได้นะครับ มีกดไลค์1ท่านนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เริ่มลุยเลยไปต่อไปต่อ ครับ ง่ายๆครับ copy มา ซึ่ง มันเป็นแค่เพียงสัญลักษณ์นะต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์นะครับเราจะใส่ตัว terminal อะไรก็ใส่ได้นะครับมันเป็นแค่สัญลักษณ์นะครับเราแค่ทำให้มันสื่อสารได้ก็พอนะครับ ในตัว ladder นะครับก็เขียนนี้ ladder ของจริงๆนะเขียนแบบนี้นะก็คือนั่นหมายถึง อะไรครับ หมายถึงสวิตช์ที่เป็นนะครับ start เราจะใช้เป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นชนิด NO นะครับ ฮาร์ดแวร์ stop นะครับ switch stop เนี่ยเราจะใช้ชนิดที่เป็น NC ถ้าเกิดเราใช้ สวิตช์นะครับที่เป็น NO และ NC อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับเราต้องเขียน ladder แบบนี้นะ แบบนี้เท่านั้นด้วยนะครับ ถูกต้องแน่นอนรับประกันเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็จะเริ่ม เข้าใจจดจำได้นะว่าทำไมเหตุผลนะครับ ง่ายไหมครับเราได้โปรแกรม ladder แล้วอย่าไปใช้ตรงนี้เป็น contact ปิดนะ ถ้าเราใช้สวิตช์จริงอ่ะนะครับหน้าตู้นะครับสวิตช์จริงหน้าตู้ที่เป็นสีแดงที่เป็น contact NC นะครับ เราจะไม่ใช้ ladder contact ตรงนี้เพื่อการ stop ที่เป็น NC ด้วยนะเพราะมันจะเหมือน เป็นการ not เท่ากับ not ตรงข้ามไปเลยnot ซ้อน not อย่างเงี้ย มันก็จะกลับสภาวะผิดมั่วซั่วไปเลยบอก ไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ได้ต้องทำแบบนี้นะก็พูดง่ายๆจดจำไปเลยนะครับ contact เปิด contact เปิด contact เปิด3เปิดพูดง่ายๆหลับหูหลับตาเขียนไปแน่นอนผิดไม่มีผิดแน่นอนนะครับ 3 เปิดสำหรับสวิตช์จริงที่เป็นสีเขียว start สีแดง NC stop ย้ำนะต้องพูดอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้สวิตช์ start สีเขียว stop สีเขียวได้ หรือสวิตช์ start สีแดง stop สีแดง สีอะไรก็ได้หมดอะนะครับ contact แบบไหนก็ได้หมดด้วย จริงๆ ถ้าเกิดเราจะเขียนโปรแกรมนะครับ ให้สอดคล้องกับฮาร์ดแวร์ แต่ถ้ากรณีทั่วๆไปนะครับ ก็คงไม่มีใครเอาสีเขียวเป็น stop ใช่ไหมครับ น้อยอาจจะกรณีที่ ฮาร์ดแวร์ไม่พอเสียใช้ทดแทนเป็นชั่วคราวไปก่อนนะครับ อันนี้เราพูดกรณีทั่วไปแล้วก็ได้ ladder ไปแล้ว 1 ตัวนะครับอยากจะใส่ข้อความไหม เริ่มต้นนะนี่ผมจะทำให้ดูนะสอง ladder ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าเป็นการทำ self holding นะครับ เรียกว่าเป็น self holding แบบอิสระ 2 ตัวนะครับ เราก็อาจจะใส่ นี้นะครับ address ครับเป็น y 0อันนี้ก็เป็น y 0นี่นะครับ copy มา AutoCAD นี่ก็คือถ้าเกิดเราทำนะครับ แล้วจับตำแหน่งให้พอดีมันก็จะ ได้เลยครับ ความสวยงาม เป็นระเบียบนะครับ นี่คือข้อดีของ AutoCAD นะ แต่ทั้งหมดคือต้องทำไมครับ คุณต้องใช้จุด reference ที่ดีครับ การอ้างอิง base point reference หรือ base point นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ ต้องบอกว่าการเขียน AutoCAD แบบมืออาชีพคือการใช้ base point ที่ดีนะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่นะครับ ข้อความเข้าไป พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเริ่มใส่ข้อความเข้าไปปุ๊บดูดีเลย วางไปก่อนแล้ววางไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาแก้ไข ข้างบนนะครับ ส่วนใหญ่เราจะข้างบนก็เป็น ฟังก์ชันเช่น สักหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องซีเรียสมากขยับขยับเอาให้พอสวยงาม ต่อมาก็ stop หนึ่ง โอเคไหม ง่ายๆเลยแค่นี้ start stop หมดนะครับตัวนี้ก็คือ address เพราะฉะนั้นชื่อฟังก์ชันใส่ชื่อฟังก์ชันไปด้วย ฟังก์ชันก็คืออาจจะเป็นอะไรครับ มอเตอร์หนึ่ง อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ copy ใช่ไหมครับดูข้างล่างก่อนนะจำไว้ว่าถ้าตรงนี้นะครับ address อะไรก็แล้วแต่ชื่ออะไรก็แล้วแต่ลอกมาเลยเอามาใส่ตรงนี้ จำแค่นี้ไม่ผิดแน่นอนนะครับ ไม่ผิดแน่นอน นี่เป็นเทคนิคง่ายๆ ใส่อย่างนี้เลยปึ้ง เรียบร้อย นะครับชุดที่ 1 จบแล้วนะเพราะนั้นวิธีการต่อมาก็ ปี้นะครับเราใช้เมาส์มาทางด้านซ้ายอย่างนี้นะ ก็มาทางด้านซ้าย แล้วก็จัดการนะครับปึ๊บ เราจะได้ชุดที่2ถ้ามันดูติดกันไปก็ไงครับย้ายขยับมูฟลงมา แค่นี้เองโอเคไหมครับเปลี่ยนเลข1ทั้งหมดให้เป็นเลขเท่าไหร่ครับ เลข2ในของอะไรครับในของฟังก์ชันนะ ก็เป็น start 2ก็เป็น stop 2มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ตัวที่ 2 เห็นไหมครับถ้าเกิดเราทำอะไรที่เป็นแบบ pattern แล้วเนี่ยมันจะแก้ไขง่ายนะครับมันจะแก้ไขง่าย การเขียน SCADA ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะสอนแนวๆนี้นะก็คือเราจะ วาง pattern ที่ดีไว้นะครับ อันนี้เหลือ address เรายังไม่ใส่ address ใช่ไหม ก็ใส่ address ก่อนนะครับ address เราจะใส่ตรงนี้ แน่นอนนะครับ address ยอดฮิตเลยของเราก็คือ x 0ก็ตามไปเลยนะครับด้วย x 0แล้วก็ x 1ถ้าเกิดเราจับปลายแหลมตรงนี้ก็จับปลายแหลมตรงนี้เพราะนั้นมันจะได้ตำแหน่งที่พอดีกันเป๊ะ ก็แก้ address ไปได้ x 1ต่อมา อยากให้มันพอดีเป๊ะก็ copy 1 copy 2จับตรงนี้นะครับไปแปะตรงนี้ เท่ากันพอดีสวยงามไล่ address ไปเลยนะครับ switch start ก็เป็น x 2ก็เป็น x 3ง่ายๆง่ายๆนะครับเห็นไหมใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนี้ครับเราได้ โปรแกรม Ladder อย่างง่ายด้วยการเขียน AutoCAD ครับข้อดีของมันก็คือเราสามารถ Copy ทั้งหมดเนี้ย ได้เลยนะครับ แล้วก็ได้อีกชุดหนึ่งง่ายๆอย่างนี้เลย เราจะเอาอีกเท่าไหร่ก็ Copy เอานะครับ สะดวกไหมครับง่ายดีเนาะนะครับนี่คือการนำ ความสามารถทางการเขียนแบบ AutoCAD นะครับมาใช้กับการเขียนโปรแกรม Ladder เห็นไหม ด้านซ้ายดูนะครับ ผมจะ Copy ตัวนี้มาไว้1ตัวนะ ไปข้างนี้ แถวนี้ ผมจะให้เห็นนะครับว่า จากโปรแกรมด้านซ้ายมือนี่นะครับ แต่เราซูมปุ๊บนี่ก็ซูม Windows นะซูมที่เราครอบ ด้านซ้ายนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ Start Stop อิสระจากกันนะครับ Start Stop อิสระจากกัน เห็นไหม ถ้าเกิดง่ายๆเลยผมบอกว่าเรา อยากใช้ปุ่ม Switch Stop ร่วมกันคุณก็แก้แค่อะไรครับ แค่ตรงนี้ นะผมพยายามให้เราเห็นว่าการ apply โจทย์นะครับมันดิ้นไปได้เรื่อยๆ เราก็ใส่ address เดียวกัน นั่นหมายถึงว่าตอนนี้มัน start อิสระใช่ไหมก็คือ start 1 start 2ตัวนี้นะ start 1ตัวนี้นะ start 2แต่มัน stop เป็นไงครับ ใช้ stop ตัวเดียวกัน address เดียวกันอย่างนี้นะครับ ladder ตัวนี้ก็จะ stop ร่วมกันแล้ว stop ร่วมกันแล้ว ด้วยใช้ switch stop x1 แต่ว่าแบบนี้ switch stop เป็น x1 และ x3 ครับเป็นก็ชื่อฟังก์ชัน stop 1 และ stop 2 ถ้าอยากทำ interlock ทำยังไง ถ้าอยากทำ interlock ทำยังไงครับ ดูนะ interlock ก็ทำงี้ปื๊ดเลื่อนมาก่อน ก็เอา switch หน้า contact NC นะ หน้า contact NC ทำนี้นะครับ คนที่พอมีพื้นฐานก็จะดูออกแล้วกลับเข้ามาต่อ ตึ้งเรียบร้อย ตรงนี้ใส่ address อะไร รู้ไหม ก็ชื่ออะไรชื่อด้วย address อะไร address ด้วย แต่ว่าไปตรงข้ามเราต้องใช้ตัวนี้นะ ตัวไขว้ตัวไขว้นะครับใช้ตรงนี้เพื่อทำเป็นอะไรครับ interlock นะเพื่อทำเป็น interlock จัดให้ได้สวยงามนิดนึงเข้าแถวประมาณนี้คร่าวๆนะไม่ต้องเป๊ะมากนะครับเราก็ได้ตัว contact interlocking ไปแล้วใช่ไหมครับ ง่ายสุดก็คือ copy นี่แหละ เพื่อให้มันได้เป๊ะๆเหมือนกันก็จีบออกมาแปะอย่างนี้เปลี่ยนเลขเป็นอะไรเลขฟังก์ชันเป็นมอเตอร์1ถ้ามอเตอร์1เดินมอเตอร์2เดินไม่ได้ ถ้ามอเตอร์2เดินมอเตอร์1เดินไม่ได้นะโอเคถูกแล้วแต่อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรอันนี้ต้องเป็น address by 0ครับก็คือตรงเนี้ยชื่อมอเตอร์1 address by 0นี่คือชื่อมอเตอร์2 address by 1ตอนนี้เราก็ได้โปรแกรมที่เป็นเรียกว่า interlocking แล้วครับแคปมาปึ๊บอันนี้เมื่อกี้มัน copy เนาะเราใช้มุกเรียบร้อยครับนี่ก็คือการใช้ AutoCAD เขียน ladder และสามารถปรับพลิกแพลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายเป็นตัว Self Holding แบบ Start อิสระ Stop อิสระนะครับ ไม่ผูกพันอะไรกันเลย แต่ด้านขวานะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรม Interlocking นะครับ อย่างง่ายนะครับ แล้วก็มีเรียกว่าอะไรครับ ใช้ Switch Stop ร่วมกัน จริงๆมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากสำหรับในเรื่อง PLC นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 in 1 นะครับ ผมก็ได้พูดเกริ่นนำเรื่อง PLC พร้อมกับเรื่อง ซอฟต์แวร์นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับที่ เรียกว่า ควรจะเป็นนะครับ ควรจะเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับ วิศวกรนะครับโฟร์แมนนะครับ ช่างนะครับ มีความรู้ติดตัวไว้ดีกว่านะครับ ไม่ได้ยากเลยไหมครับที่ผมเขียนไม่ได้ใช้คำสั่งอะไรยากเลยนะครับ ใช้แค่ถ้าลองนับดูเนาะมีคำสั่งเส้นตรงนะครับ มีคำสั่งวงกลม copy scale move 5คำสั่งนะครับ ก็มี text 6ครับ พูดง่ายๆกลมๆไม่เกิน10คำสั่ง แค่ไม่เกิน10คำสั่งเองเห็นไหมครับ คุณก็เห็นแนวทางแล้วว่าเราสามารถเขียน ladder นะครับ จาก โปรแกรมเขียนแบบ เพราะนั้นเขียนแบบที่เรียนกับผมแล้วเขียนอะไรก็ได้นะครับ ไฟฟ้าประปาแอร์ดับเพลิงเขียนได้หมดเลยแน่นอนนะครับ โครงสร้างสถาปัตย์เขียนได้นะครับ ใช้คำสั่งเดียวกันแต่ว่าเราเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์แล้วก็เรื่องศาสตร์ของงานนั้นๆอีกนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ต้องมองว่าเรากำลัง สวมหมวกใบไหนนะครับ ถ้าเราเป็น draftsman นะครับ เป็นผู้เขียนแบบเราก็เขียนอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องคำนวณนะครับ โปรแกรมนะครับก็จะเขียน freehand มาให้เรานะครับ เราก็แค่ลอกแล้วก็เขียนให้มันสวยงามขึ้นมา นี่คือหน้าที่ของ draftsman แต่ถ้าเกิด คุณเป็นคนที่ multi skill นะครับ ก็คือมีความสามารถหลากหลายนะครับ ออกแบบก็ได้ เขียนแบบก็ได้ เขียนโปรแกรมก็ได้ ก็จะย่อมดีกว่าแน่นอนถูกไหมครับ แต่ถ้า ถึงจุดนั้นแล้วก็ต้องลองดูนะครับว่า เราต้องการนำมาใช้งานหรือเปล่า ได้มีโอกาสจะน่าจะได้ใช้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีโอกาสนะครับ หรือว่าน้อยมาก ก็ไม่ต้องมาเรียนได้ครับ เว้นบางเรื่องไว้ได้นะครับ เพื่ออะไร ได้มุ่งมั่นเอาเวลาไปทำสิ่งที่เรา มีความรู้มีความถนัดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าต้องการความรู้เสริมเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ เข้ามาเรียนได้ ที่นี่ครับก็เท่าที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่จำกัดพื้นฐานผู้อบรมนะครับ ไม่จำกัดพื้นฐานผู้อบรม ไม่จำกัดสาขาของผู้อบรมที่จบมานะครับ เราก็เปรียบเสมือนว่า เปิดโอกาสนะครับ ให้กับทุกท่านที่อยากจะเติมความรู้ให้กับตัวเองนะครับ ในด้านของไฟฟ้าและ control นะครับ ผมก็ไม่ได้สอนได้ทุกเรื่องนะครับ ก็เน้นได้อยู่ในงานของไฟฟ้าและ control เพราะว่าผมก็ทำงานมาใน2สาขางานนี้ด้วยตนเองจริง ๆนะครับ ลง ทั้ง ภาคปฏิบัตินะครับ เป็นผู้รับเหมาก็เป็นมาแล้ว เป็นผู้ควบคุมงานเป็น consult ก็เป็นมาแล้วนะครับ นั้นผมก็เอาความรู้ความสามารถเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาถ่ายทอดให้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเราย่นเวลานั่นเองนะครับ เคยเดินมาก่อนแล้วนะครับ เหมือนกับ เมื่อก่อนที่มีวิศวกรรุ่นพี่ๆเคยเดินมาก่อนแล้วเขามีโอกาสมาแนะนำเราเราก็ เรียกว่าเรียนรู้จากผู้อื่นแล้วก็ ปฏิบัติตามมันก็จะ ร่นเวลาการลองผิดลองถูก เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดนะครับ ตอนเรียนเราอาจจะเฮ้ยไม่มีวิชานี้เรียนนะครับ หรือเรียนไม่เข้าใจ หรือด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แล้ววันนี้คุณต้องการจะเรียนไฟฟ้าและ control นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พิจารณาดูที่เพจของเราสนใจสอบถาม inbox เข้ามาถามผมได้นะครับ โดยตรงผมตอบคำถามให้ทุกคนโดยตัวเองนะครับ แล้วก็ ไม่สะดวกก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับไลน์นี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ